อยู่ในสายแล้วหรือเปล่าคะ ค่ะได้ยินไหมคะ
ครับแต่แอบเบานิดนึง
อ๋อเบาเบานิดนึงเหรอคะ อ่าได้ยินหรือยังคะ ได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินแล้วครับ
อ่าโอเคค่ะสวัสดีนะคะนี่ใครพูดเอ่ย
สวัสดีครับแอมครับผม
ค่ะสวัสดีแอมนะคะอยู่กันครบหรือเปล่าคะ
วันนี้อยู่คนเดียวครับผมกันติดภารกิจ
อยู่คนเดียวด้วยโอ้ยการอาชีพไปไหนอ่ะ
ใช่ ภารกิจติดงานครับ
ติดงานงั้นก็นะสัมภาษณ์แอมคนเดียวแล้วกัน
ใช่ วันนี้ก็เลยแยกร่างกัน
วันนี้ฉายเดี่ยวเลยนะคะก็สวัสดีแอมแล้วกันค่ะงั้นก็ให้แอมแนะนำตัว
<laughs> ครับผม สวัสดีครับพี่หนำเตย
ค่ะคือแอมแอมอายุเท่าไหร่คะ
อืมยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเตยยี่ยี่สิบสอง
ใช่ อ่ะจริงเหรอ <laughs> เรียกพี่เฉย
อ๋อค่ะค่ะพี่แอมพี่แอมนะเตยต้องเตยต้องเรียกพี่แอม
สวัสดีครับพี่หนำเตย
ค่ะ
<laughs> ก็ยังเรียกพี่อยู่
สวัสดี งั้นก็ให้แอมแนะนำตัวก่อนละกันค่ะ
สวัสดีครับแอมนะครับสวัสดีชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนด้วยครับผม
ค่ะเคยมาอุบลไหมคะ
เคยครับ
ใช่ไหมมางาน
เพิ่งไปเพิ่งไปงาน เอ่อของของอะไรอ่ะมอราชภัฏหรือเปล่าครับ
ที่ ที่ราชภัฏใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าก็ไม่นานไม่ได้เองใช่ไหมเพิ่งมาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช
ใช่เพิ่ง่ไปเลย
โอเคค่ะก็ นะมีมีได้มาเที่ยวส่วนตัวหรืออะไรยังไงไหมคะนอกจากเวลางานแล้ว
โอ้โหเคยเที่ยวส่วนตัวเมื่อ เมื่อนานมากๆแล้วครับ
หลายปีที่แล้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่สิบกว่าปีอะครับ
อ๋อตั้งแต่สิบนานมากนะ
<laughs> นานมาก
นะก็
จำได้ว่าไปผาแต้มไปื
อ ม
อะไรไปดู
ชอบไหมชอบไหม
เรียนภาษาอะไรครับ
นอกจากผาแต้มจะสวยแล้วสาวอุบลก็สวยนะ
ชอบเขาชอบ ใช่เชื่อเลยอ่ะแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วอ่ะ
โอ้
<laughs>
ไม่น่าเราถึงเรียกพี่เนาะอันนี้คือ ค่ะก็ถามถึงงานเพลงกันหน่อย
ครับผม
ค่ะเข้าเรื่องเลยละกันกับซิงเกิลล่าสุดนะคะ เพลงสัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็อยากให้แอมเล่ารายละเอียดนิดนึงว่าเพลงนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะใครเป็นคนแต่งอะไรยังไง
อ่า ครับผมก็เกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่อ่าลูเมโลเดอะซีรีส์ครับผม
ค่ะ
ซีซั่นที่ผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับที่ on ทางช่องวันนะครับแล้วก็แอมกับกันเนี่ยก็เล่นเป็นคู่จิ้นกันในเรื่อง
ใช่ค่ะ คู่จิ้นแต่แต่ในชีวิตจริงนี่คือคือไม่ใช่ไหมอ๋อคู่จิ้นเหรอ
คู่จิ้นปลอมๆ <laughs> ในชีวิตจริงก็ปลอมครับ
ค่ะค่ะเป็นยังไงต่อคะ
<laughs> ครับผม แล้วก็ทางแฟนคลับ แฟนๆให้การตอบรับดีมากครับผมแล้วก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะ
ค่ะค่ะ ใช
ว่าอยาก่จะมีงานมีงานต่อไหมต่อยอดไหม
อืม
มีงานอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่า
ค่ะ
แอมกับกันก็ต่างคนก็ต่างเป็นนักร้องอยู่แล้วเขาก็เลยออกซิงเกิลนี้ให้แล้วก็เป็นพอดีช่วงที่แอมย้ายบ้านนะครับมาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record พอดี
อืม
ครับผมก็เลยเกิดมาเป็นซิงเกิลนี้สัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งครับผม
นะกระแสตอบรับก็ดีใช่ไหมคะ ก็เท่าเท่าที่ติดตามก็เพราะมากๆเลยดีเจก็ติดตามอยู่นะ
ใช่ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ถามถึงงานเพลงไปแล้วถามถึง เอ็ม วี กันหน่อยค่ะว่าเป็นอารมณ์ประมาณไหนแบบถ่ายทอดถ่ายทอดออกมานี่คือแอมมีส่วนร่วมยังไงมั่ง
ครับผมถ้าพูดถึง
กับการ
เอ็ม วี เนี่ย เอ็ม วี นี้จะตัดมาจาก ซีรีส์เรื่อง Wi-Fi Society ครับ
ค่ะ
ออนทางช่องวันซึ่งตอนนี้เป็นตอน Another Change คำขอจากคนเคยรัก
อืมค่ะ
ซึ่งได้เลโอกับชาชามาเล่นครับผม
ค่ะค่ะก็ติดตามอยู่เหมือนกัน
ก็เลยเรื่อง ใช่ครับผมเรื่องราวก็จะประมาณว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขารู้สึกว่าฝ่ายชายเขาเปลี่ยนไปแต่จริงๆคือฝ่ายชายเขาทำตัวเขาแย่ลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเปลี่ยนไปจริงๆ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็เลยไปพูดคุยกับฝ่ายผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
คือคุยให้เห็นคุยให้รู้เลยว่าเนี่ยจะมีอีกคนหนึ่งนะ
อืมค่ะ
ถ้ายังทำตัวแบบนี้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคนที่คุยด้วยคือเพื่อนสาวคือไม่ใช่ผู้ชายจริงๆแต่ว่าต้องการให้แก้แค้นอะไรเงี้ยครับผมคือทำให้เขารู้ตัว
อ่าค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ามันกลับแย่ลงแย่ลงฝ่ายชายก็แทนที่จะปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ
แต่กลับทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง
อื
ก็เลยต้องเลิกลากัน
ม ใช่ก็เป็นเพลงนี้ใช่ไหมคะสัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งนั่นเองนะ
ใช่ครับผม
แล้วได้ได้เช็คยอดวิวไหมคะว่าล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแอมทราบไหม
อืมวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย <laughs> ต้องสองแสนกว่ามั้งครับ
อ๋อเยอะเหมือนกันนะใช่ใช่ค่ะดีเจก็ไปเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะสองแสนอัพแน่นอนกระแสตอบรับก็ถือว่าดีพอสมควรนะก็อยากให้แอมอัปเดตงานกันหน่อยว่าช่วงนี้มีงานที่ไหน
ครับผม อืมครับ
อะไรยังไงมั่ง
ครับผม สำหรับงานของแอมช่วงนี้อ่า จริงๆแล้วสามารถดูละครได้นะก็จะเห็นหน้าแอมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แม่ดอกรักเร่ช่องเจ็ดนะครับผมออกอากาศจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยจะออนเร็วขึ้นเป็นหกโมง
ค่ะ
ครับผมก็สามารถดูกันได้แล้วก็ ฝากเพลงนี้นะครับสัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งนะครับแล้วก
ค่ะ
็ ตุลาคมนี้ Room Alone The Series ซีซั่นสองเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ
ค่ะ กลับมาแล้ว
ทางช่องวันบ่ายสามโมงวันอาทิตย์สามารถติดตามชมกันได้
โอเค
อาทิตย์แรกเลยของตุลาก็สามารถดูได้เลย
ค่ะ
ครับ
ก็แฟน
สำหรับงานอื่นๆนะครับมี Twitter Instagram สามารถไป follow กันได้เผื่อแอมจะบอกว่า
ค่ะ อันนี้ช่องทาง
วันไหนจะมีงานยังไง
ติดตามเนาะอัปเดตงานก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะไหนอินสตาแกรมอะไรมั่ง
ครับผม ของแอม Instagram กับ Twitter ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ A
ค่ะ
M P underscore P H U R I M underscore ภูริ ครับผมไป
ค่ะ
follow กันได้ ส่วนของกันเนี่ยจะเป็นกัน
โอ
underscore อาชิ
ค่ะ
G U N underscore C A C
ค่ะค่ะ
S I ครับผม
ค่ะแฟนคลับได้ยินแล้วนะคะก็อย่าลืมตามไปติดตามทุกช่องทางที่แอมได้พูดมานะคะก็นอกนอกจากมีมีซีรีส์ให้ติดตามแล้วแล้วมีงานต่างจังหวัดไหมคะแอม
ก็มีเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป school tour ครับที่ปราจีนืบุรีแล้วก็วันพุธก็จะไป
อ ม ปราจีน
school tour ที่นครนายก
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูใน ไอ จี ก็ได้
ก็อย่าลืมติดตามอัปเดตใน ไอ จี ด้วยใช่ไหมคะแล้วมีเพจไหมบางคนแบบไม่ได้มี
ครับผม
ไอ จี อะไรอย่างนี้ทางเพจ
มี มีเพจครับผม
ค่ะ
เพจจะเป็น จะเป็นของแฟนคลับทำนะครับ
อ๋อ
ส่วนแอมอาจจะไม่ได้เล่นจะไม่ได้ Facebook ครับ
แต่ว่าแต่ว่าติดตามทางนั้นได้ใช่ไหมคะ
ครับผมจะเป็นของแอมจะเป็น
อัปเดตงาน
facebook dot com slash am the star เจ็ด f c
อืมค่ะค่ะก็สุดท้ายให้แอมฝากผลงานเพลงนี้เพลงนี้หน่อยละกันค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยู่ในอารมณ์ที่ แฟนเราหรือว่าคนรักของเราเขา
อืม
เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดท่าทางพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองฟังเพลงนี้ดูแล้วบอกว่าจี๊ดขึ้นไปอีกครับเพื่อจะได้หาคำตอบให้ให้ตัวเองได้ว่าจะยังไงต่อไปนะครับ
ค่ะ
สัญชาตญาณของคนจะโดนทิ้งนะครับใครอยากมีไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ดาวน์โหลดได้เลยที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามสามสามนะครับแล้วก็ใน
ค่ะ
iTunes เค เค Box มีให้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เอ็ม วี ก็ออกแล้วสามารถเข้าไปติดตามชมดูกันได้ครับผม
ค่ะก็นี่ก็แอมก็ได้มาอัปเดตงานให้ฟังแล้วนะคะก็หลายหลายช่องทางเลยก็ช่องทางที่แอมได้พูดมานั่นแหละนะคะสำหรับใครที่อ่าอยากฟังเพลงเพราะๆเนื้อหาดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาฟังกันนะคะค่ะมีอะไรฝากถึงชาวจิกเกอร์สองหรือแฟนคลับชาวอุบลไหมคะแอม
ครับผม ก็เอาเป็นว่าขอชาวอุบลขอเพลงนี้กันเข้ามาเยอะๆละกันนะครับแล้วก็
โอเค
ขอมาใน G F M เก้าสิบสอง เนี่ยนะครับแล้วก็ฝากน้ำเตยเปิดบ่อยๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันที่อุบลครับ
โอเคค่ะยังไงก็รอติดตามงานเพลงของการอาชีและแอมนะคะ
ครับผม
ก็อย่าลืมมาอัปเดตให้ชาวอุบลได้หายคิดถึงกันนะคะ
ครับผมได้เลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ